ความพยายามครั้งที่ 53 สวัสดีครับ ถึงทุกคนที่อ่านข้อความนี้ ไม่ว่าคุณจะอ่านหรือไม่อ่านก็เถอะ ผมชื่ออารัน เกรดี้ ผมเป็นผู้ชายอายุ 37 ปี ส่วนสูงปานกลาง ผมเขียนจดหมายนี้ขึ้นมาเพราะผมติดอยู่ในบ้านของตัวเอง และไม่รู้ว่าผมจะออกไปยังไง และนี่คือความพยายามครั้งล่าสุดของผมในการติดต่อกับโลกภายนอก ผมคิดว่าผมควรจะเริ่มเล่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นดีกว่า ย้อนกลับไปเดือนธันวาปี 2008 ช่วงนั้นใกล้จะถึงเทศกาลวันคริสต์มาส วันนั้นมีแค่ผมคนเดียวอยู่ในบ้าน ผมจำอะไรไม่ได้มากนัก แต่จำได้ว่าบ้านทั้งหลังของผมนั้นพังทลายลงมาต่อหน้าต่อตา ตอนนั้นผมกำลังประดับตกแต่งบ้านของผมอยู่ ผมตื่นขึ้นมาหลังจากสลบไป นานแค่ไหนไม่มีใครรู้ หลังจากผมตื่นมา ผมยังคงเห็นบ้านสุดแสนจะปกติของผม แม้ว่าจะมีของและเศษแก้วตกหล่นอยู่บ้าง ผมมองไปรอบๆเพื่อดูบรรยากาศด้านนอก และมันก็ยังคงเป็นบรรยากาศด้านนอกตามเคย ผมเริ่มตระหนักได้ว่าเริ่มมีบางอย่างแปลกๆ ผมคิดว่าทุกอย่างในบ้านยังคงปกติ หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดนั้น ผมเปิดประตูหน้าบ้านออกไป แต่ประตูกลับพาผมกลับเข้ามาที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง ผมนิ่งชะงักเพราะความกลัว ผมไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น และไม่ต้องการจะรู้ด้วยซ้ำ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ผมสะดุ้งตกใจจนตัวสั่น และทรุดตัวลงกับพื้น พิงหลังไว้กับกำแพง ผมนั่งนิ่งด้วยความช็อก ผมไม่รู้จะทำยังไงดี ผมมองไปรอบๆเพื่อสำรวจภายในบ้าน ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดูปกติ ห้องน้ำ ห้องนอน ห้องครัว อุปกรณ์ต่างๆ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม รวมถึงห้องใต้ดิน และนี่ก็คือภาพถ่ายของห้องครัวของผมเอง หากคุณสงสัยอะนะ สิ่งเล็กๆอันยุ่งเหยิงที่ผมเรียกว่าบ้าน วันเวลาผ่านไปจากวันกลายเป็นเดือน แต่ท้องฟ้านอกหน้าต่างนั้นกลับไม่เคยมืดลงเลย มันยังคงสว่างเหมือนตอนเช้าตรู่เสมอ เหมือนกับตอนประมาณ 7 โมงเช้าได้มั้ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนนี้นาฬิกายังคงเดินอยู่หรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้เวลา 4:23 แล้ว แต่ผมก็ยังไม่เคยหลับเลย แล้วผมก็ไม่เคยรู้สึกง่วงขนาดนั้นด้วย อาหารกับน้ำยังพอหาได้ แต่ต้องเป็นน้ำที่มาจากตู้เย็นเท่านั้น และผมจำเป็นที่จะต้องใช้เหยือกกรองน้ำอยู่ตลอดเวลา ไม่นานนัก ผมก็คิดว่าอาหารของผมหมดไปแล้ว แต่ทุกครั้งที่ผมลงไปที่ห้องใต้ดิน ก็มักจะมีกองอาหารกองใหม่วางอยู่บนพื้นเสมอ พอที่จะประทังชีวิตไปได้ 2-3 วัน ผมขนทุกอย่างขึ้นมาจากห้องใต้ดิน และแช่ทุกอย่างเข้าไปในตู้เย็นเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างจะอยู่ได้นานที่สุดเท่าที่มันจะนานได้ อาหารพวกนั้นมักจะมาแบบสุ่ม ไม่มีเวลาที่แน่นอน บางครั้งก็อาจจะขาดหายไปเป็นสัปดาห์ ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมผมถึงยังอยู่รอดมาได้ โดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลย จนกระทั่งสัปดาห์สุดท้าย ความหิวเริ่มกัดกินผม ผมรู้สึกได้ถึงความทรมาน หลังจากที่ไม่มีอะไรตกถึงท้อง วันหนึ่ง ผมกลับไปดูที่ห้องใต้ดิน อาหารมันมาแล้ว แต่มีบางอย่างผิดปกติ ห่ออาหารที่ถูกฉีกออก ผมเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหว ผมเดินเข้าไปช้าๆ แล้วก็พบว่ามันเป็นเพียงหนูตัวเล็กๆเท่านั้น ที่มันกำลังเพลิดเพลินกับอาหารของผม ผมตัดสินใจจับหนูตัวนั้นไว้ให้มันอยู่ภายในโถแก้ว ก่อนที่จะพามันเข้าไปในกรงของหนูแฮมสเตอร์ ผมตั้งชื่อมันว่าลูอี้ ตั้งแต่นั้นมาผมก็ให้อาหารมันทุกวัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยทำให้ผมรู้สึกโดดเดี่ยวน้อยลงเลย หลายปีผ่านไปวันหนึ่ง ผมก็มีผู้มาเยือน แต่พวกเขาไม่ใช่มนุษย์ พวกเขามีรูปร่างที่สูง ผอม และไม่มีใบหน้า แต่พวกเขาก็ไม่ได้ดูมีพิษภัยเช่นกัน พวกเขาทำอยู่อย่างเดียวก็คือเดินไปเดินมาอยู่ในบ้านของผม บางครั้งพวกเขาก็นั่งบนโซฟาหรือมองออกไปนอกหน้าต่าง บางทีพวกเขาก็มานั่งข้างๆผม ในขณะที่ผมกำลังดูทีวีอยู่ แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือ ทีวียังใช้งานได้ตามปกติ แต่ก็นะ ผมควรที่จะซื้อสายเคเบิลใหม่ ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้น ดังนั้นมันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ดูมากนักหรอก Wi-Fi ยังคงใช้งานได้ แม้ว่าสัญญาณแม่งจะโคตรห่วยก็ตาม ผมเลยไม่ได้ทำอะไรมากนัก นอกจากทำอาหารเป็นงานอดิเรก อุปกรณ์ในห้องครัวของผมยังใช้ได้ตามปกติ ผมเลยลองทำอาหารทุกอย่างตามวัตถุดิบของผมที่มีอยู่ สเต็กของผมอร่อยมากเลยนะ ถ้าคุณเจอผมเนี่ย คุณอาจจะลองชิมก็ได้นะ แต่ที่แปลกก็คือ อาหารที่ถูกเติมอยู่ในห้องใต้ดิน มักจะวางกองอยู่กลางพื้นคอนกรีตเสมอ ผมจำเป็นที่จะต้องล้างมันทุกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่ามันสะอาด และที่น่าสงสัยก็คือ มันมักจะมาเป็นกองใหญ่ๆเสมอทุกๆ 2-3 วัน หรือบางทีก็เป็นสัปดาห์ ซึ่งมากเกินกว่าที่ผมจะกินคนเดียวหมดได้ ผมเลยเริ่มเก็บสะสมอาหารเพื่อให้แน่ใจว่ามันพอที่จะอยู่ได้อีกหลายๆปี แถมผมก็มีคู่มือทำอาหารส่วนตัวของตัวเองด้วยแหละ และนั่นทำให้ผมกลายเป็นเชฟในร้านอาหาร 5 ดาวของตัวเอง แต่ก็แค่ในจินตนาการอะนะ ผมพยายามที่จะหลบหนีอยู่หลายต่อหลายครั้ง รวมถึงการทุบกระจก เพราะผมเห็นคนเดินอยู่ด้านนอก ผมเคยตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครหันมามองผมเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกเขาหันมามองผม กลุ่มคนที่อยู่ด้านนอก พวกเขายืนอยู่ตรงนั้น จ้องมองมาที่ผมจากอีกฟากหนึ่งของกระจก หลังจากนั้นไม่นาน ผมนอนไม่หลับอีกเลย ผมพยายามที่จะทุบกระจก แต่ไม่ว่าจะแรงแค่ไหน มันก็ไม่เคยมีรอย หรือไม่มีท่าทีที่จะแตกเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง กระจกบานนั้นมันก็ได้พังลงในที่สุด แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ผมก็ยังคงวนกลับมาที่บ้านหลังเดิมอยู่เสมอ ผมติดอยู่ที่นี่ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่วัน กี่ปี หรืออาจจะตลอดไป ผมไม่มีทางออก คุณรู้ไหม ผมคิดถึงคนอื่น ผมคิดถึงชีวิตเดิมของผม ผมเคยมีงานที่ดี ภรรยาของผมดูแลลูกๆอย่างดี แล้วทำไมอะทำไมผมถึงต้องมาอยู่ที่นี่ ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยเหตุผลใช่ไหม แล้วทำไม แล้วเหตุผลของความทุกข์ทรมานนี้ล่ะ มันคืออะไร ทำไมล่ะ นี่เป็นคำถามที่ผมคิดได้ ในขณะที่ผมโน้ตสิ่งต่างๆ ลงบนจดหมายฉบับนี้ และติดไว้หน้าประตูบ้าน ตั้งแต่ที่ผมใส่มันลงไป ก็ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลย ผมกำลังทำอะไรอยู่ ผมกำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ย ผมหวังว่าจะมีใครสักคน ใครสักคนเห็นสิ่งที่ผมเขียน ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ได้โปรดช่วยผมด้วย จากเพื่อนของคุณ อาเลน เกรดี้ รายงานจากหน่วย MEG ฉบับที่ 8734 เดือน 7 วันที่ 9 ปี 2016 เจ้าหน้าที่จากหน่วย MEG เฟร็ด โอเพิลจากแผนกหน่วยกู้ภัย พบบันทึกความพยายามครั้งที่ 53 ขณะที่สำรวจพื้นที่ในเลเวล 9 บันทึกดังกล่าวนั้นถูกพบอยู่หน้าประตูไม้สีแดงของบ้านหลังเล็กหลังหนึ่ง เฟร็ดและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ เข้าถึงภายในตัวบ้านได้สำเร็จ ไม่ทราบว่าเหตุผลใด ประตูนั้นถึงถูกล็อกจากด้านในแทนที่จะถูกล็อกจากด้านนอก นักเดินทางที่รู้จักกันในชื่ออัลเลน เกรดี้ได้รับการช่วยเหลือ และถูกนำตัวกลับไปยังฐานทัพอัลฟาที่เลเวล 0-1 บันทึกแก้ไขเดือน 7 วันที่ 23 ปี 2016 อัลเลนนั้นได้ถูกนำตัวกลับไปยังบ้านของเขา และตอนนี้เขาสามารถเข้าออกบ้านของเขาตามที่เขาต้องการได้ เลเวลที่ 53 นั้นได้ถูกบันทึกตามจำนวนความพยายามของเขาที่จะติดต่อกับโลกภายนอกถึง 53 ครั้ง เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นส่วนสำคัญในการวิเคราะห์เพื่อการสำรวจและเพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติที่ยังคงติดอยู่ใน Backroom